Вилазь, буде жить. Не, я зараз зайду тебе, сука, ушатаю.
Русский, сдавайся, слово даю, будешь жить.
Вилазь, буде жить. Не, я зараз зайду тебе, сука, ушатаю.
Русский, сдавайся, слово даю, будешь жить.
ไปติดตามผลงานกองพันดอนบาสจากกองพลสลาฟที่สิบแปดกวาดล้างพวกรัสเซียแถบแถบเมืองซายิปซากองกำลังของรัสเซียมันยังหลงเหลืออยู่นะ นี่เป็นฉากที่ กองพันดอนบาสเข้าไปล่อมันในหลุมเพาะเลย ก็ถือว่าโคตรใจกล้านะ เป็นฉากบุกเข้าไปหาถึง หลุมเพาะเลย ไปแจกใบมรณบัตร ถึงที่เลย หลุมเพาะอยู่ที่ไหน ได้ใบมรณะที่นั่น ก็ถือว่าเขาโคตรใจกล้านะ ทำไมไม่ใช่โดรนทำไมไม่ใช่กามิกาเซ่โดรนใช้อยู่กามิกาเซ่ ป่ามันเยอะ ต้นไม้มันเยอะกลัวมันหลบไม่ทัน กลัวกามิกาเซ่มันหลบต้นไม้ไม่ทัน หลบไม่ทันเดี๋ยวมันจะล่อต้นไม้ แต่ว่าใช้โดรนเข้ามาบินสำรวจหลายรอบแล้วล่ะ รู้ทราบแน่ชัดว่ามันหลบซ่อนอยู่ที่นี่ เห็นไหม บุกเข้ามาหาถึงหลุมเพาะเลยเนี่ย หลุมเพาะของพวกรัสเซียนะ ที่เมืองซายิปซาเนี่ย มาถึงเนี่ยสาดลูกกระสุนเข้าไปในหลุมเพาะเลย โอ้โห ไม่ตายรอบนี้ จะไปตายรอบไหน ก็ถือว่าเป็นผลงานของกองพันดอนบาสจากกองพลสลาฟที่สิบแปดเข้าไปกวาดล้างพวกรัสเซีย เขตซาโซเวยา คนพื้นถิ่นเขาเรียกว่าซาโซเวยา ถ้าชื่อภาษาราชการเขาเรียกว่าซายิปซา ต้องขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับกองพันดอนบาส จากกองพลสลาฟที่สิบแปดสามารถสาดลูกกระสุนใส่พวกโลกปูตายเรียบเฉพาะจุดนี้บริเวณนี้นะ ไม่รอดจากลายคลิปนี้สวัสดีครับ